แม่น้ำหนึ่งตอบกลับชาวเน็ตรัวๆหลังถูกว่าเป็นสาเหตุที่ทำให้ดำดงต้องลาออกเพราะชอบไลฟ์สดด่าคนในคณะลิเกค่ะ เรียกได้ว่ากลายเป็นเรื่องราวสุดช็อกเมื่อนุ่นเนชนกหรือนุ่นดำดงได้ออกมาไลฟ์สดทั้งน้ำตาประกาศขอถอนตัวออกจากคณะลิเกศรรามน้ำเพชรพร้อมเผยถึงสาเหตุที่ทำให้ตัดสินใจลาออกค่ะจากความอึดอัดที่เกิดขึ้นภายในคณะเรื่องราวจะเป็นยังไงไปฟังสาวนุ่นกันเลยค่ะ
หนูไม่หวังว่า ว่าจะเข้าใจทุกคนนะคะ หนูเข้าใจว่าต่างคนต่างความคิด นะคะ แต่หนูก็ได้มาพูดในส่วนของหนูแล้วว่า หนูได้คุยแล้วนะคะทุกพี่ๆทุกคน หนูได้คุยแล้วได้เคลียร์แล้ว แต่หนูก็ได้คำตอบอันนี้มา หนูก็ หนูก็มาบอกในในส่วนของหนูค่ะ หนูก็ วันนี้หนูก็ถอยออกมาค่ะ ถอยออกมา หลังจากนี้มันจะเป็นยังไง หนูก็สู้ค่ะ ไม่ไม่ว่ายังไง หนูก็จะสู้ ยังไงฝากพี่ๆนะคะ support support ไม่ว่าหนูจะยังไง แต่หนูไม่ได้ทิ้งลิเก หนูก็ยังเล่นลิเก ปกติหนูไม่ได้ไปอยู่กับใครนะคะ ไม่ได้อยู่กับใคร ยังอยู่กับแม่เหมือนเดิม หัวหน้าเขาก็ให้เหตุผลตอนนั้นว่า เขาไม่ได้เห็นเอง แต่ว่ามีคนมาเล่าให้ฟัง แล้วก็มีคนส่งมาให้ดูอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เรื่องคู่จิ้นอะไรเนี่ยค่ะ ตอนที่หนูส่งหาพี่บิ๊กบอกถึง บอกถึงปัญหา บอกถึงปัญหาอะค่ะ หนูก็หนูก็พูดเรื่องนี้นะว่าเออหนูคุยกับ กับแบงค์แล้วนะแล้วแบงค์เขาแบบตอบมาแบบนี้นะ หนูเปลี่ยนพิมพ์ตัวพิมพ์นะคะ อันเนี้ยที่หนูส่งหาพี่บิ๊ก หนูก็พิมพ์ทั้งหมดเลยแล้วก็ <coughs> หนูรู้สึกได้ตั้งแต่ตอนที่ <coughs> พอมันเริ่มทุกอย่างมันเริ่มแบบ ตึงจัดแล้วอะ หนูทำงาน เสร็จกลับมาบ้าน หนูก็ร้องไห้ ขับรถกลับ หนูก็ร้องไห้ เพราะหนูไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไง <coughs> ตอนแรก หรือเป็นเพราะหนูบกพร่องหรือเป็นเพราะหนู อะไรเงี้ยหนูก็พยายามปรับ โดยที่ไม่รับงานไม่อะไรเลย
ต่อมาค่ะหลังจากที่สาวนุ่นได้ออกมาไลฟ์สดทั้งน้ำตาไปค่ะทำให้กลายเป็นที่ตกอกตกใจของเหล่าแฟนคลับและแม่ยกเป็นอย่างมากซึ่งหนึ่งในแม่ยกที่เป็นทั้งแม่ยกตัวยงและพี่สาวคนสนิทของนุ่นอย่างแม่น้ำหนึ่งค่ะได้มีการออกมาเคลื่อนไหวใน Facebook โดยโพสต์ข้อความค่ะบอกว่าอย่าถามเลยว่าทำไมดำดงออกนี่ก็นั่งดูไลฟ์สดพร้อมทุกคนแหละแต่สำหรับฉันอาจจะแค่น้อยใจกันไหมเดี๋ยวเขาก็ต้องได้คุยกันซึ่งต่อมาค่ะก็ได้มีชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์กันเพียบเลยแล้วก็มีชาวเน็ตรายนึงค่ะที่โผล่เข้ามาแสดงความคิดเห็นจนแม่น้ำหนึ่งไม่อยู่เฉยต้องรีบเข้ามาตอบกลับแบบรัวๆค่ะโดยคอมเมนต์ของชาวเน็ตคนดังกล่าวค่ะได้เข้ามาบอกว่าส่วนหนึ่งผมว่าน่าจะมีส่วนมาจากแม่ด้วยเวลาเกิดอะไรชอบไลฟ์สดด่าคนในวงเขาใครเขาอยากจะไปคุยด้วยล่ะเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมาก็ไลฟ์สดด่าเขาอีกถ้าบอกว่าเป็นการน้อยใจกันแล้วมานั่งไลฟ์สดมันก็ไม่ควรปะถ้าน้อยใจกันก็ไปคุยกันสิไม่ใช่มาประกาศแบบนี้ทำให้คนเขามองว่าคนในวงไม่ดีไม่คุยด้วยจากนั้นค่ะแม่น้ำหนึ่งก็รีบมาตอบกับชาวเน็ตรายดังกล่าวรัวๆเลยค่ะว่ามุมที่หนูพูดไม่ใช่ว่าหนูพูดว่าใครนะคะแต่หนูพูดเพราะหนูจะจ้างมาดูแล้วมันไม่สนุกเหมือนที่เราเคยไปยืนดูตามวัดหรือตามงานคนอื่นแล้วคนในงานคนอื่นก็พูดว่าวันนั้นไม่จอยแต่ในส่วนที่น้องออกมาไลฟ์หนูก็ได้เข้าไปดูกลางๆไลฟ์แล้วแล้วก็ฟังไลฟ์สดเหมือนกับทุกคนแหละค่ะแล้วที่หนูพูดว่าน้อยใจกันเพราะว่าหนูยังอยากเห็นน้องเป็นลิเกต่อไป แล้วก็มีคอมเมนต์เพิ่มค่ะบอกว่าแล้วมีไลฟ์ไหนที่หนูพูดถึงปอยเอามาทีหรือมีแต่คิดไปเองพากันร้อนรนไปเองและต่อมาค่ะก็มีคอมเมนต์จากแม่น้ำหนึ่งเพิ่มเติมค่ะบอกว่าตัดคลิปมาใต้เมนนี้ทีว่าพูดถึงปอยตอนไหนอย่างเงียบนะเอาหลักฐานมานะคือสำหรับหนูดูหน้าเวทีหนูว่ามันตึงจริงๆอะค่ะแล้วพอมาย้อนดูในไลฟ์สดก่อนวันงานที่บ้านก็เห็นว่ามันตึงๆมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วที่พูดก็บอกอยู่ว่าในไลฟ์สดนะคะว่ารอบหน้าคงไม่เอาเรื่องนี้มาเล่นแล้วคงเอาเรื่องอื่นมาเล่นแทนเอาคลิปมาค่ะที่บอกว่าหนูเอ่ยถึงปอยในไลฟ์ไม่มีพูดสักคำว่าเป็นใครชายหญิงตำแหน่งไหนเข้าใจผิดก็เข้าใจใหม่ด้วยนะคะ สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นค่ะก็เรียกได้ว่ามีแค่ฝั่งของสาวดำดงเท่านั้นที่ออกมาชี้แจงในมุมของตัวเองค่ะแต่ว่าในฝั่งของหัวหน้าคณะอย่างหนุ่มแบงค์ยังไม่ได้มีการออกมาพูดหรือว่าเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นยังไงก็คงต้องรอฟังเรื่องราวจากอีกฝ่ายหนึ่งด้วยค่ะและถ้ามีเรื่องราวออกมาอัปเดตเพิ่มเติมทางเพจมาดามเม้าท์จะมาอัปเดตคุณผู้ชมได้รับชมอย่างแน่นอนค่ะ